ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวจังหวัดเลยนะครับ อากาศกำลังหนาวๆนี้ไปเที่ยวภูกระดึงกันดีกว่านะครับผม เบื่อทางเขมรละนะครับ เดี๋ยวไปทาง ภาคอีสานตอนบนๆบ้างนะครับ ไปสัมผัสอากาศหนาวที่จังหวัดเลยกันนะครับ โดยใช้เครื่องบิน Gripen นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินท่าอากาศยานเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเที่ยวสถานที่ต่างๆของจังหวัดเลยกันนะครับ ผมเองนั้นก็เคยไปเที่ยวที่จังหวัดเลยแล้วนะครับ หลายครั้งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูกระดึงเนี่ยอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ ไปกินหมูกระทะบนภูกระดึงกันครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน take off จากสนามบินเลยนะครับผม ถ้าท่านใดอยากจะให้ผมทำคลิปแนวบินท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ ให้ไปที่จังหวัดไหนก็ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้ตามคำขอ นะครับ ตอนนี้เรา take off ออกจากสนามบินเลยนะครับผมนี่จังหวัดเลย อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เป็นจังหวัดเล็กๆนะครับ ที่อยู่ทางภาคอีสานนะครับเลยนี่ไม่ใช่ ภาคเหนือนะครับ บางคนเข้าใจผิดว่าเลยคือภาคเหนือ เพราะว่าเห็นว่ามันมีภูเขามีอะไรอย่างนี้เยอะใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เลยคือจังหวัดทางภาคอีสานนะครับ แต่ก็ติด เพชรบูรณ์นะครับ ติด พิษณุโลกนะครับ แล้วก็ติด ชายแดนประเทศลาวนะครับ ก็ บางคนก็ไม่แปลกครับที่จะเข้าใจผิดว่าจังหวัดเลยเป็นภาคเหนือนะครับผม เดี๋ยวเริ่มเห็นแนวภูเขาแล้วนะครับ ที่เห็นภูเขาลูกใหญ่ๆ ตรงฝั่งขวามือของทุกท่านนี้นะครับ น่าจะเป็นภูหลวงนะครับ ภูหลวง เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นอุทยานหรือว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ แต่ว่ามีช้างนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็ช้างดุด้วยนะครับ ภูหลวงสามารถขับรถขึ้นไป เที่ยวชมธรรมชาติได้นะครับสำหรับตัวภูหลวง ท่านใดที่แบบอยาก เที่ยวชมธรรมชาติ แต่ว่าไม่อยากเดินขึ้นเหมือนภูกระดึง นะครับ ก็สามารถที่จะไปขึ้นบนภูหลวงได้นะครับ มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ จ่ายค่าเข้าอุทยาน ให้เรียบร้อย ก็สามารถขับรถขึ้นไปได้นะครับผม นี่ภูหลวงนะครับ ผมรู้จักนะครับ ผมขับรถขึ้นไปได้ครับภูหลวง ผมเห็นถ้าเป็นสันเขาแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นภูหลวง โอเคครับภูหลวงกับภูกระดึงก็ไม่ไกลกันครับ ท่านจะเห็นฝั่งซ้ายมือของท่านนะครับ นั่นคือภูกระดึงนะครับ ถ้าเป็นภูเขารูปหัวใจแบบนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็นรูปที่เหมือนกระดิ่งนะครับ มันกระดิ่งมันก็เลยเป็นคำเพี้ยนมาเป็นคำว่า ภูกระดึงนะครับที่จริงมันเหมือนกระดิ่งวัวกระดิ่งควายอะไรเงี้ยครับ แต่ผมว่ามันเป็นภูเขารูปหัวใจนี่ นะครับหัวใจแต่ว่าตอนนี้เราดูกับหัวอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆบินต่ำๆลงไปนะครับเพื่อพาทุกท่านชมภูกระดึงแบบใกล้ๆนะครับสถานที่ที่ผมรู้จักนะครับผมแล้วก็ผมขึ้นไปมาแล้ว2ครั้งนะครับ ก็เป็นการท้าทายชีวิต ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงนะครับท่านสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ ไม่มีทางลัดนะครับขับรถขึ้นไม่ได้เหมือนกับภูอื่นๆนะครับอันนี้จะต้อง เดินขึ้นเท่านั้นนะครับจะต้องเดินขึ้นเท่านั้นภูกระดึงนี่อยู่จังหวัดเลยนะครับอยู่จังหวัดเลย ผมไม่แน่ใจว่าหลังแปอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าดูมุมมองตรงนี้นะครับท่านจะเห็นภูกระดึงแบบชัดเจนเลยนะครับ นี่ผมพาทุกท่านเอา Gripen นะครับ บินมาเที่ยวชมภูกระดึงนะครับตอนนี้ Gripen เรากำลังบินผ่านภูกระดึงนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งของหลังแปน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับอากาศหนาวแบบนี้นะครับไปกินหมูกระทะบนภูกระดึงฟินๆนะครับ ไปกินหมูกระทะบนภูกระดึงฟินๆนะครับพาชีวิตตัวเองไป ลองพิสูจน์ดูสักครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตนะครับส่วนตัวกัปตันเดียนั้นเคยเดินขึ้นแล้ว2ครั้งนะครับอยากจะไปอีกเป็นครั้งที่3อยู่ นะครับก็หาโอกาสหาเวลานะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับเห็นไหมครับ ภูกระดึงเนี่ยเป็นภูเขารูปหัวใจนะครับเหมือนหัวใจเลยใช่ไหมตรงนี้ หัวใจที่เราวาดนะไม่ใช่หัวใจที่แบบเป็นหัวใจจริงๆนะ รูปหัวใจที่เด็กๆเขาชอบวาดกันนะครับ จะเห็นว่ามีเส้นทางให้เดินใช่ไหมครับผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น โซนหลังแปนะครับนี่โซนหลังแป พอถึงหลังแปแล้วก็เดินขึ้นไปตรงนี้นะครับผม ใช้เครื่องบิน Gripen นะครับบินมาเที่ยวชมภูกระดึงนะครับให้เห็นแบบชัดๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบอยากจะให้ผมไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอภูกระดึงนะครับ จังหวัดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆลดระดับความสูงลงไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อให้ท่านได้รับชมภูกระดึงแบบเต็มๆตา ไปดูกันนะครับที่จริงเราไม่สามารถเอาเครื่องบินบินต่ำๆได้นะครับเดี๋ยวสัตว์ป่าตกอกตกใจนะครับวิ่งหนีแตกตื่นอีกนะครับผม เพราะว่าบริเวณนี้มันคืออุทยานนะครับ เป็นโซนที่สัตว์ป่าอยู่เยอะนะครับยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ ครับผมค่อยๆลดระดับลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน ภูกระดึงนะครับ จังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ผาลมสักอยู่ตรงไหนนะผาลมสักเนี่ยสามารถเดินไปได้นะครับ เดินขึ้นว่ายากแล้วเดินรอบๆอีกนะครับ ระยะทางประมาณ 20 กว่ากิโลนะรวมๆนะครับ ข้างล่างเหมือนมีเป็น สำนักงานอะไรสักอย่างน่าจะเป็นตรงที่ตั้งเสาโทรศัพท์แน่เลยครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมพาอ้อมไปดูตรงฝั่งผาลมสักแล้วกันนะครับ มีน้ำตกนะครับ ใครอยากไปชมใบเมเปิลก็สามารถเดินขึ้นไปชมได้นะครับผม เหมือนมีเส้นทางอะไรสักอย่างข้างล่างนะครับ เจ้าหน้าที่เขาน่าจะมาทำไว้นะครับผม นี่นะครับ ผมก็ขับรถขับเครื่องบินอ้อมมานะครับ ตามหาผาลมสักสิผาลมสักอยู่ตรงไหน ข้างล่างฝั่งซ้ายนั้นน่าจะเป็นสระอโนดาตนะครับสระอโนดาตมีสระอโนดาตด้วยนะครับ <laughs> มีประวัติศาสตร์เรื่องเล่ามากมายนะครับบนภูกระดึง ดูอย่างนี้มันเหมือนไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่ว่าพอไปเดินจริงๆเนี่ยกว้างมากใหญ่มากนะครับ กว้างมากใหญ่มากไกลมากนะครับ ถ้าใครไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผาลมสักเนี่ยขากลับต้องเดินมืดๆนะครับ กลับนะครับมืดตื้อๆเลยนะครับ ต้องเตรียมไฟฉายด้วย นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบเช่าจักรยานบริการที่เช่าจักรยานเขาจะมีไฟให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สบายไปอีกกระเป๋าหนึ่ง ครับถ้าปั่นจักรยาน แต่ว่าถ้าเดินเนี่ยใช้เวลา ระยะทางประมาณ 9.9 กิโลก็ 10 กิโลตีไป 10 กิโลแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ นี่คือภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel กัปตันเดียด้วยนะครับ หรือว่าสามารถสนับสนุนโดยการสแกน QR Code ที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ เป็นการสนับสนุนค่าน้ำค่ากาแฟให้กับ Channel กัปตันเดียในครั้งต่อไปนะครับผม โอเคนะครับ ผมน่าจะบินวนรอบพอดีแล้วนะครับผม น่าจะบินวนรอบพอดีแล้ว ผมจะพาไปอีกที่หนึ่งครับ ซึ่งอยู่คนละฝั่งเลยนะครับ กับภูกระดึงนะครับ คนละฝั่งของจังหวัดเลยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน นะครับ บินไปที่เชียงคานนะครับ ไฮไลท์เลยนะครับ หนาวนี้นะครับ ไปเที่ยวเชียงคานกัน ผมจะออกเดินทางจากภูกระดึงนะครับ ไปทางไหนเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมดูแมปก่อนนะครับ เดี๋ยวหลงนะครับ โอเค กลับไปทาง ภูหลวงนี่แหละนะครับ โอเคครับ บินกลับยาวๆนะครับ ไปสุดริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ คราวนี้ ท่านก็ชมวิวนะครับ ข้างล่างนี้มีแบบเหมือนเป็นภูเขาไฟฟูจินะ นี่เขาน่าจะแบบเขาเรียกว่าภูหอนะครับภูหอ ถ้าใครที่แบบเคยได้ยินก็ลอง search ว่าภูป่าเปาะก็ได้ครับถ้าอยากดูภูเขาไฟฟูจิ ครับภูเขาไฟฟูจิเมืองเลยนะครับ ฟูจิเมืองเลย ข้างล่างนั้นก็เป็นเขื่อนแม่น้ำเลยนะครับ นี่นะครับ เขื่อนแม่น้ำเลยก็คือน้ำมันจะไหลลงมาจากภูกระดึงภูหลวงมารวมกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไหลออกไปนะครับ เข้าสู่จังหวัดเลย นี่คือภูหอนะครับ ข้างล่าง ภูหอ มีต้นแม่น้ำเลยนะครับผม แล้วก็ผ่านภูหลวงครับนี่ภูหลวงจะอยู่ฝั่งซ้ายมือที่เรามาตอนแรกๆเลยนะครับ เห็นไหมครับภูหลวงถนนลอยฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ โค้งร้อยศพอะไรเงี้ยครับ ถ้าจะขึ้นภาคเหนือไปแล้วก็ไปทางภูหลวงก็ได้ครับ สะดวกดี ทางก็จะคดเคี้ยวนิดนึงนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะไปเชียงคานกันนะครับ โดยใช้เครื่องบิน Gripen นะครับ บินตรงบินยาวๆไปที่เชียงคานกันเลย ไปกันเลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศบริเวณจังหวัดเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะไปเที่ยวเชียงคานนะครับ ผมพาทุกท่าน ขับเครื่องบิน Gripen นะครับ ไปเที่ยวเชียงคาน ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ข้างล่างนี่คือจังหวัดเลยนะครับ มองลงไปข้างล่างนี่คือจังหวัดเลยนะครับผม ไปครับไปเที่ยวเชียงคานกันครับผม ใกล้ถึงแล้วครับไม่นานครับ ถ้าเห็นแนว แม่น้ำข้างหน้าเนี่ยนะครับ ผมจะซูมให้ดู ตรงนี้นะครับคือแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขง ข้ามไปก็เป็นประเทศลาวนะครับ เชียงคานก็จะอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆลดระดับลงไปดูนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวเชียงคานก็ มาได้นะครับผมอันนี้ผมขับเครื่องบิน Gripen มาให้ดูคร่าวๆนะครับผม โอเคครับข้างหน้านี้คือเชียงคานนะครับมีถนนคนเดินนะครับผม ข้างล่างนี้เลยนะครับคืออำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับผม เห็นไหมครับนี่คือเชียงคานนะครับมีถนนคนเดินมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม สั้นๆนิดเดียวครับนิดเดียว ประมาณนี้นะครับบินกลับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวพาบินสำรวจเชียงคานอีกรอบนึงครับ นี่คืออำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับผม ผมบินช้าๆนะครับท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel กัปตันเดียนะครับ พาดูเชียงคานนะครับ ถนนคนเดินนะครับบินผ่านหลังคาถนนคนเดิน เชียงคานนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คืออำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูตรงนู้นสิ แก่งคุดคู้นะไปดูแก่งคุดคู้กันดีกว่า แก่งคุดคู้อยู่ตรงไหนนะมันดูยากนะครับมันไม่ได้สมจริงอะไรมากขนาดนั้นนะครับ แก่งคุดคู้อยู่ตรงไหน มันจะเป็นเหมือนเป็นลานหินนะครับที่ขวางแม่น้ำโขงอยู่ แก่งคุดคู้นะ น่าจะแถวๆนี้ละมั้ง ตอนนี้เรามาเที่ยวจังหวัดเลยนะครับเชียงคาน น่าจะแถวๆนี้แหละนะครับแก่งคุดคู โอเคครับ เดี๋ยวน้ำมันหมดกลับกันดีกว่านะครับผม โอเคครับ จะออกจากเชียงคานแล้วนะครับ นู่นหรือเปล่าแก่งคุดคู้ตรง นี้นะครับ โอเคครับ ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกัปตันเดียนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะไปเที่ยวที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ยิ่งดีนะครับผม สำหรับวันนี้ช่องกัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไป landing ที่สนามบินเลยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวบินกลับสนามบินเลยกัน โอเคครับ สวัสดีครับ